ขอบคุณครับ ครับผม อันนี้ใคร พ่อหอมแก้มพ่อหรือยัง หอมแก้มพ่อยัง เอา หอมหน่อยหอมหน่อย เอาพอแล้วเอาหอมเลย อืมโอ้ยลูกผู้ใดนี่ลูกผู้ใดนี่ ลูกผู้ใดนี่เจ้า เออหายแดงๆนี่ ทำยังไงก่อนขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณครับใครนี่ขอบคุณครับใคร
ครับ
<laughs> กินผิดทาง ผิดทางโอเคกินเลย no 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 อร่อยไหมครับ
ไป
อร่อยไหมครับ
ไม่ขับนะ
ลูกผู้ใดวะพี่น้องเอ้ย มันคือผู้ใดนี่ฮะ มันคือผู้ใดนี่เจ๊กน้อยนี่ <laughs> เจ๊กน้อยดูดูชิ้นน้องเป็นเจ๊กน้อยอันนี้
ให้ดูดู
อันนี้เจ๊กใหญ่เหรอ หนูจะไปเที่ยวจังหวัดไหนนี่ จังหวัดฟูอะไรนี่ ฟูอะไรนี่
อ่า
เขียวกันหรอ มามาเจ๊กเจ๊กหน่อยมานี่มา
นี่คืออะไร
ลูกอม
ไม่ใช่ลูกอมเปรี้ยวๆ
<laughs> ขอบคุณครับอ่ะขอบคุณครับ
อันนี้เย็นมากเลยนะปากเย็นมาก
เยี่ยมมาก
คือกินไหม
เย็น เลีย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 
ฮะแล้วก็ ไปแล้วนะพุ่งตรง
เลียเลียเลีย
อันนี้แต่จะอมแล้วอันนี้ไปก็จะเอาไฟมาดับไม่รู้ว่าแต่จะมาพุ่งตรงใจ
น้องอยากเรียนนิดนึงอ่ะแตะได้ไหมแตะลิ้นนิดนึงได้ไหม ให้น้องชิมได้ไหมนะให้น้องชิมมันอ่ะ
อื ม
ให้น้องชิมนิดนึงแตะลิ้นนิดนึง นิดเดียวพอเอานิดแล้วเดียวมา
แต่เลียเลียเลีย
พอพอพอ <laughs>
อะไรวะทำไม
เอาใหม่ แลบแลบลิ้น แลบลิ้นออกมา
เออ เอาอีกไหมได้ หนูชอบ
เอาอีกครับ
โอ้ย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเลียเลียเอาปากเลีย ปากเลีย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 เอาเลีย
แลบลิ้นแลบลิ้น แลบลิ้นเออ
แอะ
เออ
อืมเอา
เอา จุบจุบใครน่ะ แต่ลิ้นเหรอ ชิมเหรอน้องชิมเหรอ น้องชิมเหรอ
น้องกินน้อง
น้องกินน้อย
เลีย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 เอา
พ่อชิมหน่อยพ่อชิมหน่อย พ่อชิมหน่อย เปรี้ยวแบบเปรี้ยวใช่แบบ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 แซ่บ
เออ
บ่แซ่บเอา เอา เอามาหน้าใครนี่
แม่ใคร
หน้าใครนี่ โตเกียวลูกใครโตเกียวรักใคร โตเกียวรักใคร ฮะ ฮะ
อันนี้ก็ไม่ใช่ลูกพ่อไม่ใช่ลูกนี่ไม่ใช่ลูกนี่